เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน พวกเราจะมานำเสนอโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์พลังงานทดแทนเพื่อการเกษตร โดยมีชื่อชิ้นงานว่ากล่องไฟสำรองอเนกประสงค์ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้คือ
สวัสดีครับ ผมนายจักรี จองระหงษ์ ระดับชั้น ปวส ปีที่สอง สาขาไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายสหัสวรรษ คำหล้า ระดับชั้น ปวส ปีที่สอง แผนกไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายครรชิต อำนัยมาตรครับ ชั้นปวส ชั้นปีที่สอง สาขาไฟฟ้ากำลัง อาจารย์ที่ปรึกษา หนึ่ง อาจารยฺจิตตพล หูมดา สอง อาจารยฺนิรันดร์ สุวรรณรัตน์ ที่มาและความสำคัญในการผลิตกล่องไฟฟ้าสำรองอเนกประสงค์นะครับ ในปัจจุบันความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักของการดำรงชีวิตทั้งของประเทศไทยและโลกมนุษย์มีมากมากเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบต่อแหล่งวัตถุดิบทางธรรมชาติ เช่น น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากวัตถุดิบเหล่านี้ ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบที่มากที่สุดคือในการผลิตจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นการเลือกใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนในการใช้ผลิตไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นี้คือพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นพวกเราจึงได้จัดทำโครงการสื่อการเรียนการสอนเรื่องชุดกล่องไฟฟ้าสำรองอเนกประสงค์ขึ้นมาเพื่อลดมลพิษทางการผลิตไฟฟ้า และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง สร้างกล่องสำรองไฟฟ้าอเนกประสงค์ สอง เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และใช้พลังงานทดแทน สาม เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ขอบเขตโครงการของกลุ่มพวกเราคือ หนึ่ง สร้างกล่องสำรองไฟอเนกประสงค์ สอง ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ สาม สามารถใช้งานได้จริง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ หนึ่ง ได้ชุดไฟฟ้าสำรองด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สอง ประหยัดพลังงานไฟฟ้าและใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทน สาม นักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดภาวะโลกร้อนครับ
ต่อไปนะครับพวกเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ของกล่องไฟสำรองอเนกประสงค์นะครับ มี หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สอง charger นะครับ สาม แบตเตอรี่นะครับ สี่ อินเวอร์เตอร์นะครับ ห้า ลูกเบรกเกอร์นะครับ เอ ซี และ ดี ซี หก เต้ารับนะครับ เจ็ด แจ็คไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ และแปดสายไฟสำหรับพ่วงต่อเข้ากันนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาอธิบายหลักการทำงานของชุดไฟสำรองอเนกประสงค์นะครับ เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้สามารถรับแสงได้มากที่สุดนะครับ และเราจะต่อออกจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าที่ charger คือทำหน้าที่ชาร์จไฟเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ และแบตเตอรี่ก็ทำหน้าที่เก็บกระแสไฟนะครับ และเราจะต่อออกจากแบตเตอรี่มาเข้าที่ลูกเบรกเกอร์นะครับ และต่อออกจากลูกเบรกเกอร์มาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับ หรือว่าแปลง ดี ซี ให้เป็น เอ ซี นะครับ และเราจะต่อออกจากอินเวอร์เตอร์มาเข้าที่ชุดเต้ารับนะครับ และที่เห็นแจ็คสองรูนะครับ เราสาเรายังสามารถใช้หลอดไฟที่เป็นกระแสตรงนะครับ เพราะว่าพวกเราต่อกระแสตรงคือไฟ สิบสอง โวลต์มาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับประโยชน์ของชุดกล่องไฟอเนกประสงค์นะครับ คือเราสามารถพกพาไปในพื้นที่ที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ หรือว่าเราจะไปนอนตามสวนตามท้องไร่ท้องนาที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ตอนกลางคืนเราสามารถชาร์จโทรศัพท์หรือว่าเปิดพัดลมได้นะครับ และถ้าเราไปออกแคมปิ้งเราก็สามารถนำไปเปิดหรือเปิดเครื่องเสียงเล็กๆได้พอประมาณของแบตเตอรี่ที่เราสามารถเก็บได้นะครับสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ